สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่หมอดีมนะครับจะพาไปดูเคสคุณน้องใหม่กันนะครับที่มีแบบคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะมาให้พี่หมอดูนะครับแล้วก็ให้ดีไซน์เนี่ยนะครับให้รับกับใบหน้าของคุณน้องใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าคุณน้องใหม่เนี่ยก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยนะฮะสวยขึ้นขนาดไหนนะครับไปชมกันครับ คุณน้องใหม่ครับเดี๋ยวพี่หมอดีมนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับผมวันนี้เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับประสบการณ์การเสริมจมูกในวันนี้
<chuckles> ก็มีตื่นเต้นนิดหนึ่งค่ะ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ได้คุยทรงกันด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
ก่อนที่เราจะผ่าตัดกันใช่ไหมครับอยากได้ทรงประมาณไหนครับ
ใช่ค่ะ อยากได้ทรงคุณใบเฟิร์นนะคะ
คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดเนี่ยเปลี่ยนไปขนาดไหนเพราะว่าวันนี้นะครับคุณน้องใหม่ก็คือย้ำให้พี่หมอบอกเลยนะว่าขอให้แบบดูละมุนด้วยเนาะนะครับไม่ให้แบบมันดูโป๊ะไม่ให้มันดูแบบเหมือนเสริมมาอะไรเยอะๆนะครับใช่ไหมฮะแต่ว่าให้เน้นแบบดูเนียนเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
slope SL แล้วก็มีต้นแบบคือคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยนะครับออกมาแล้วเนี่ยสวยขนาดไหนเมื่อเทียบกับก่อนผ่าตัดนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพก่อนผ่าตัดกันนะครับ นี่คือภาพก่อนผ่าตัดนะครับของคุณน้องใหม่นะฮะเห็นไหมครับว่าปลายจมูกของคุณน้องใหม่เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับบริเวณสันจมูกเนี่ยนะครับมันมี step ตรงนี้นิดนึงฮะเห็นไหมฮะ ทิ้งลงมาแล้วมันก็จะเป็นกระเปาะตรงนี้นะฮะวันนี้นะครับพี่หมอดีมนะครับเราจะทำการตกแต่งปลายจมูกครับให้มันมีความยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบริเวณตรงโคนจมูกนะฮะหรือบริเวณหว่างตาเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มความสูงอีกนิดนึงนะครับประมาณสัก1มิลลิเมตรถึง 1.5 มิลลิเมตรนะครับเพื่อให้รับกับบริเวณหน้าผากมากขึ้นครับโดยมุมที่ได้เนี่ยนะครับที่เราดีไซน์ไว้ก็คือ120องศานะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจมูกจะดูสวยขึ้นหรือเปล่านะครับฐานจะดู smooth ไหมและปีกจมูกเนี่ยจะเล็กลงตามปลายจมูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่าเราจัดการแก้ไขอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยครับสิ่งที่พี่หมอดีไซน์ไว้ครับนะฮะก็คือว่ามุมบริเวณตรงหัวตานั่นเองนะครับเราต้องทำให้รับกับบริเวณหน้าผากที่สุดนะครับเพราะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับจะสังเกตเห็นว่าโคนจมูกเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่าบริเวณหน้าผากมากเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มความสูงนะครับให้มันได้สัดส่วนนะครับให้รับกับหน้าผากนะครับเพื่อทำให้สัดส่วนใบหน้าของคุณน้องใหม่เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นมากขึ้นมีออร่ามากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตรงปลายจมูกครับเรามาดูกันนะฮะเห็นไหมฮะว่าปลายจมูกอันเดิมเนี่ยนะครับจะมีความยาวเนี่ยนะครับไม่เท่าตอนนี้นะฮะเพราะตอนนี้เราทำการแต่งปลายแล้วนะครับเพื่อทำให้บริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับมีความเป็นหยดน้ำมากขึ้นครับแล้วก็รับกับบริเวณริมฝีปากบนด้วยนะฮะให้ทำมุม90 องศานะครับสำหรับคุณน้องใหม่นั่นเองนะครับส่วนฐานจมูกครับเดี๋ยวเราไปซูมใกล้ๆนะซูมใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับว่าบริเวณฐานจมูกของคุณน้องใหม่นะครับไม่ทิ้งเป็นขอบซิลิโคนให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ซิลิโคนที่เราเหลาอะฮะเราก็ต้องคำนวณนะครับให้รับกับใบหน้าให้ไม่ฝืนเนื้อนะครับและที่สำคัญนะครับการเหลาเนี่ยก็ต้องให้มันสบนะฮะมุมเนี่ยระหว่างหน้าผากแล้วก็ตรงปลายจมูกด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับซิลิโคนก็ต้องวางอยู่บนกระดูกทั้งชิ้นนะฮะอยู่ภายใต้เยื่อหุ้มกระดูกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเห็นไหมครับมันก็จะไม่ทิ้งเป็นขอบให้เห็นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับดู smooth เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นฝั่งด้านซ้ายของพี่น้องใหม่นะครับที่เป็นมุม 45 องศานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยนะฮะฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้คือด้านซ้ายนะฮะก่อนทำการผ่าตัดนะฮะจริงๆแล้วมันก็จะคล้ายๆด้านขวาแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่หมออยากให้ดูคืออยากให้ดูทั้งสองข้างว่าทรงจมูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาการบวมเป็นขนาดไหนนะฮะวันนี้เราทำการปรับฐานนะฮะในเคสนี้แล้วก็ทำการตกแต่งปลายจมูกด้วยนะครับเพื่อทำให้ปีกจมูกเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงให้รูจมูกไม่เห็นชัดให้เข้ากับโหงวเฮ้งใบหน้าแล้วก็ให้เข้ากับอาชีพที่คุณน้องใหม่ทำด้วยเนาะถูกต้องไหมฮะเพราะว่าเราต้องเจอลูกค้าทุกวันด้วยเนาะถูกต้องไหมครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ครับนะฮะเห็นไหมครับว่า ระหว่างที่เราถ่ายไปฮะอาการบวมก็จะเริ่มมีขึ้นได้บ้างนะฮะก็คือบริเวณตรงนี้นะคือบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงหัวตานะฮะเห็นไหมครับว่าจะเริ่มมีอาการบวมขึ้นระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอทุกอย่างเข้าที่นะฮะตรงนี้จะดูเป็น slope ที่สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าตรงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าตรงของคุณน้องใหม่นะฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะเรามีการปรับฐานนะฮะฐานจมูกมีขนาดที่เล็กลงด้วยนะครับแล้วก็สวยงามมากเลยนะฮะส่วนปลายจมูกก็มีหยดน้ำด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกว่าหลังทำสวยขนาดเนี้ยก่อนทำเนี่ยประมาณไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแวบไปดูภาพก่อนผ่าตัดนิดนึงนะครับที่หน้าตรงนะครับผม นี่ครับอันนี้คือหน้าตรงของคุณน้องใหม่นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าฐานจมูกของคุณน้องใหม่นะครับมีลักษณะที่ดูคดๆนะฮะน้องกุ้งเห็นไหม
เห็นค่ะ
นะครับที่คดไปทางฝั่งนี้เนาะเห็นไหมครับแล้วก็มีความไม่
อ๋อใช่ค่ะ
balance กันทั้งสองข้างพอแก้ไขแล้วตรงขึ้นหรือเปล่าและเล็กลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับได้รับการแก้ไขทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงปลายจมูกนะครับที่มีความยาวมากขึ้นส่วนตรงฐานจมูกเนี่ยนะฮะได้รับการแก้ไขให้มีความตรงมากขึ้นเพื่อนๆเห็นแสงสีขาวที่ส่องกระทบบริเวณจมูกของคุณน้องใหม่ไหมฮะเห็นไหมครับว่าเส้นตรงเส้นเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยนะฮะไม่มีการเอียงเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าทำออกมาแล้วจะเบี้ยวนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะเช็คความเรียบร้อยสักนิดนึงด้วยการจับตรงปลายจมูกนะครับแล้วเราลองนะฮะเห็นไหมครับไม่มีการเคลื่อนเลยอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกแน่นอนนะครับโอเคครับติดตามมานานไหมครับ
1 ปีค่ะ
ติดตามมา1 ปีเลยเหรอครับ
ค่ะ
และรู้หรือเปล่าว่าเพจเรามีปัญหานิดนึงเพจเก่า
ก็ รู้ค่ะรู้ อืม
<laughs> และตามหาเพจใหม่เจอได้ยังไงครับเนี่ย
ก็เผอิญว่าดูมาปีหนึ่งก็ ให้แฟนมาก่อนแฟนมาตัดคีลอยด์อะค่ะ
อ๋อแฟนมาตัดคีลอยด์แล้วก็มาฉีดคีลอยด์ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ก็เลย มีเบอร์ติดต่ออยู่
ครับผมแต่ตอนเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าณลินทาคลินิกตอนนี้เราก็มี Facebook สำรองหลายอันอยู่นะครับหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะอันนี้ Facebook ปลอมหรือเปล่านะครับจริงๆเรามี Facebook 3 อันเนาะหลักๆก็คือเป็น Facebook นลินทาคลินิก Bangkok นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอะไรฮะอีก2อันเนาะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อืม
<laughs> นะครับก็มีอีก2อันแต่ว่า Facebook หลักๆเราเนี่ยก็คือนี่แหละครับนลินทาคลินิก Bangkok นะครับนะฮะก็ติดต่อทางช่องทางนี้ได้นะครับเพราะว่าเพจเก่าเนี่ยมีปัญหาเราก็ยังกู้คืนไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็ถ้าใครยังติดตามนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกอะไรนะอันนี้คือเพจจริงนะครับโอเคแล้วเป็นยังไงบ้างครับทรงที่ได้
ก็ถูกใจค่ะ อืมดี
เพราะว่ามีแบบเป็นคุณใบเฟิร์นด้วยนะฮะแล้วก็เน้นความเป็นธรรมชาติด้วยนะฮะไม่โด่งเกินไปเนาะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับพอรับกับใบหน้ามากๆเลยคือต้องบอกว่าคนไข้ที่เนี่ยครับเขาต้องการความละมุนดูแพงนะฮะไม่ใช่ความโป๊ะโด่งโดยที่แบบไม่ได้สนใบหน้าอะไรเลยนะฮะดังนั้นบอกได้เลยว่าทรงนี้นะครับ รับทรัพย์แน่นอนรวยอยู่แล้วก็จะยิ่งรวยขึ้นไปเพราะตอนนี้นะครับ พี่น้องใหม่เนี่ยเขาก็ทำงานเกี่ยวกับ interior ถูกต้องไหมฮะใช่ไหมครับนะฮะบอกได้เลยว่าตอนนี้นะลูกค้าเยอะอยู่แล้วแล้วก็จะยิ่งเยอะอย่างแน่นอนนะฮะหลังจากได้ทรงจมูกนี้ไปเชื่อพี่หมอนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมครับผม
ก็ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเนาะมันก็ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณน้องใหม่มากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์ผ่านทางวิดีโอนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็14วันนะฮะเดี๋ยวเราไปตัดไหมกันเนาะนะครับบอกได้เลยว่าทรงจะยิ่งสวยแล้วก็ละมุนดูแพงแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ